ส่วนผสมที่ 1 น้ำ 1 กระป๋อง 2 นม น้ำตาล 3 ช้อน เกลือ อันนี้ผมใช้เป็นเกลือหิมาลายันนะครับ ใช้เกลือธรรมดาก็ได้ครับ 3 สีเหลืองไข่ครับ ใส่ไปพอประมาณให้มันออกสีนะ แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่เรากวนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ เราก็เทแป้งลงไปเลย นี่ใช้เป็นแป้งตาดาวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดกลับไปตอนที่ผสมแป้งให้มันเป็นก้อนแล้วนะครับ หลังจากที่เรานวดแป้งเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ ให้เอาน้ำพรมไว้นิดนึง แล้วเราก็เอาภาชนะปิดเอาไว้ครับ พักไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วเรากลับมาตอนที่ตัดแป้งเป็นลูกๆกันนะครับ
Playing around okay.
Yeah.
Yeah, pipe in the ground.
Okay, and just measure how long
No, the diameter.
The diameter.
How round it is.
Alright, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
Alright.
Thanks.